หลังจากที่คุณอภิสิทธิ์เข้ามาเนี่ยประชาธิปัตย์ดูกระแสจะดีขึ้นนะ
ดูได้จากนิดาโพล ใน แต่ละภาคแต่ละภาคขึ้นไป อยู่ที่ลำดับที่3ของบรรดาหัวหน้าพรรคและเปอร์เซ็นต์ที่จะเลือกประชาธิปัตย์หรือนิยมประชาธิปัตย์อยู่ที่เกือบ 10% 9% กว่าๆนั้นแสดงว่าความนิยม ตอนที่ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์มารับหน้าที่ดีขึ้นกว่าเดิมจากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ1นิดๆนะฮะ
แต่คนก็มองว่าอย่างคุณเทพไทยก็มองว่า กระแสรวมพรรคน่าจะได้ดีแต่กระแสพื้นที่เนี่ยอาจจะ
ครับ
ไม่เป็นที่วาดหวังก็ได้นะ
คือเมื่อสสเขต ซึ่งเป็นสสที่เรียกว่าพื้นที่เนี่ยนะฮะ เกือบ 100% ใช้วิธีการ ซื้อเสียง
ครับ
ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือข้าราชการที่ถูก ขอตัว ไปช่วยราชการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเช่นตำรวจทหารหรือฝ่ายปกครอง ถ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ผมคิดว่าการซื้อเสียงก็จะลดน้อยลงถึงวันนั้นประชาชนก็จะได้ตื่นตัว และรู้สึกตัวว่าเลือกคนที่ซื้อเสียงเข้าไปและจะทุจริต กระหน่ำซ้ำเติมประเทศชาติ ให้ทรุดโทรมมากยิ่งขึ้นผมคิดว่า ข้อ ท้วงติงก็ดีข้อวิจารณ์ก็ดีว่าในเขตพื้นที่ยังไม่ดีก็เป็นการพูดที่ถูกต้องภายใต้เงื่อนไขที่กกต.ไม่ทำงาน แต่ ผมคิดว่า คนไทยก็ใช้ว่าเขาจะโง่แต่เขาไม่มีตัวเลือก เมื่อไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่าที่มีอุดมการณ์มากกว่าที่มีความสามารถมากกว่า เขาจึงไปรับเงิน ใช้ระบบอุปถัมภ์ตอบแทนบุญคุณจากเงินที่เขาให้มาด้วยการลงคะแนนให้ ถูกต้องนะที่คุณเทพไทยพูดแต่เขาพูดในภาวะที่เป็นจริง
ตอนนี้กระแสภาคใต้กทมน่าจะกระเตื้องขึ้นกว่าเดิมนะแต่ภาคเหนืออีสานนี่จะไปอุดช่องโหว่ยังไง
ก็คิดว่าผู้บริหารพรรค คงจะมีนโยบาย
ครับ
หรือมีวิธีการ อย่างที่ผมพูดแล้ว ว่า บัญชีรายชื่ออยู่ที่ประมาณเกือบ10กว่าจะถึงวันเลือกตั้งก็น่าจะอยู่ที่10กว่าๆแล้วครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ส่วน ที่จะเป็นนโยบายก็เป็นการดำเนินการอุดช่องว่าง หรืออุดจุดบกพร่อง การทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาก็อยากได้นักการเมืองที่ดีมีความรู้มีความสามารถและไม่ทุจริต เพราะทุกคนทราบดีว่า ปัญหาการทุจริตของประเทศไทยเนี่ยไปอยู่ลำดับที่ ประมาณ110 จาก180ประเทศและคะแนนที่เราเคยได้ที่50กว่าๆขณะนี้อยู่ที่35คะแนนนี่คือข้อมูลของ Transparency International Organization องค์กรที่สำรวจความโปร่งใสทั่วโลกเป็นที่ยอมรับกัน ดังนั้นเมื่อพูดให้พี่น้อง เข้าใจ ว่าเลือกนักการเมืองซื้อเสียงและก็สอทุจริตก็เป็นเช่นนี้และ ได้เห็นเป็นตัวอย่างเลยว่านายทักษิณชินวัตรอยู่ในคุกก็เพราะทุจริต คนของระบอบทักษิณนับสิบสิบคนอยู่ในคุกก็เพราะทุจริตและเงินเหล่านั้นสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเอาตัวอย่างโครงการรับจำนำข้าว นั่นคือการทุจริตที่เห็นได้ชัดแม้ว่า พี่น้องชาวไร่ชาวนาอยากได้ราคาข้าวที่สูงขึ้นแต่วิธีการทำให้สูงขึ้นมีหลายวิธีไม่ใช่ใช้วิธี ด้วยการรับจำนำแต่ไปทุจริตในกระบวนการจัดการ ดังนั้นการทำความเข้าใจ การให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและแก้ไขได้ครับ
ประชาธิปัตย์ออกมอตโต้มาว่า ไม่เอาสีเทา นี่จะดึง 30% ที่ยังไม่ตัดสินใจเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็น่าจะได้ในระดับหนึ่ง หนึ่งการที่พูดนี่ทำจริงหรือไม่ ทำจริงหรือไม่ ถ้าทำจริง ก็ พี่น้องประชาชนในระดับหนึ่งหรือส่วนหนึ่งมาเลือกแน่ แต่ที่สำคัญก็ถูกวาทกรรมบูลลี่ว่าดีแต่พูดแต่ถ้าไม่พูดพี่น้องประชาชนจะรู้ได้ยังไง จะเห็นได้ว่า นักการเมืองที่ถูกตรวจสอบโดยทุจริตและติดคุกโดยกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ถ้ารวมการทำงานของนักการเมืองทุกพรรคแล้วย้อนหลังไปสัก 20-30 ปีจนถึงวันนี้นะ การตรวจสอบเรื่องของการทุจริตเอาคนทุจริตเข้าคุกนี่มาจากผลงานของประชาธิปัตย์มากที่สุด พรรคอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้มองเห็นเลยว่ามี นั่นมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจและก็ส่งข้อมูลไปให้ปปช.ร้องไปที่ปปช.ปปช.ก็ดำเนินการ อาจจะช้าบ้างแต่ ระบบ ของการทำงานที่เอาส่วนราชการไปเป็นแนวทางไปเป็นวัฒนธรรมในการทำงานจึงช้าอย่างนี้ ทั้งที่เรามีกฎหมายบังคับแล้วให้เสร็จภายใน3 ปี แต่ก็ยังช้าเหมือนเดิม จะอ้างว่าคนมาก ไม่พอมีกำลังไม่พอก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราไม่ต้องการคำแก้ตัวปปช.เราต้องการประสิทธิภาพในการทำงาน
คิดว่ากระแสมันจะกลับมา เหมือนตอนพีคๆสมัยเทพชวนหรือสมัยคุณอภิสิทธิ์ ยุคแรกๆไหมฮะเพราะว่าตอนนี้บ้านใหญ่ก็ คุณนิพนธ์บุญญามณีอย่างคุณหญิงกัลยาดร.เอก็ออกไป ตั้งพรรคเองบ้างไปอยู่กับพรรคอื่นบ้างอะไรเงี้ย
เราต้องยอมรับความจริงว่าการฟื้นปริมาณสส ถ้าหากว่า เรายังไม่สามารถทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนได้ ระบบอุปถัมภ์ที่ติดตัวจาก การกระทำเดิมๆ จะติดตัวไปกับนักการเมือง ที่ออกไป ทุกพรรคนะ ไปอยู่พรรคไหนก็ตาม คนกลุ่มนั้นเขาจะมีความใกล้ชิดกับฐานมวลชนด้วยการอุปถัมภ์ ด้วยการช่วยแก้ไขปัญหา ด้วยการสร้างความใกล้ชิด สิ่งเหล่านี้ คนในชนบททุกประเทศ ไม่ยกเว้นประเทศไทยก็จะตอบแทนด้วยการเลือก เพราะฉะนั้นการที่บุคคลเหล่านี้ออกไป ก็ ฐานคะแนนเสียงที่จะเลือกสสเขตก็จะติดตัว นักการเมืองเหล่านั้นไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ได้เท่าไหร่ก็ทำให้ดีที่สุดให้มีประสิทธิภาพที่สุดให้ได้คนดีๆให้มากที่สุดผมคิดว่า ผู้บริหารพรรคต้องทำใจได้
สสเก่าแทบจะไม่เหลือเลย นั้นคนใหม่ๆนี่จะสามารถเข้ามา ได้มากน้อยแค่ไหนดูแล้วเนี่ย
ผมยืมคำพูดของท่านอภิสิทธิ์นะว่า คนที่จะลงสสเขต ทานแรง ขยันขยอหรือสิ่งที่มาตกลงปรงใจด้วยตัวเลขอย่างน้อย หลังจากคัมมาตัวสุดท้ายจะมีตัวเลขสองหลัก เกือบทุกคน อย่าเรียกว่าทุกคนนะ และผมอยู่ในพื้นที่ผมเป็นสสเขตมา7สมัยผมรู้ระยะปี62และ66มีการซื้อเสียงกัน เยอะแยะมากเต็มพื้นที่กกต.ไม่ทำงาน เราส่งหลักฐานให้กับกกต.บอกให้คุณหามาเพิ่ม เราโทรศัพท์ไปบอกเขาบอกคุณส่งหลักฐานมา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ไม่ใส่ใจเหมือนอย่างกับพนักงานสอบสวนหรือตำรวจยุคนี้เวลาเราไปแจ้งความมาคุณเอาพยานหลักฐานมาแทนที่เขาจะใช้ หน้าที่หรืออำนาจที่มีอยู่ในการสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานรวบรวมพยานหลักฐานเขากลับไม่ทำ โยนให้ผู้ร้อง โยนให้คนที่เป็นผู้เสียหาย ไปจัดหามาไอ้อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ต้องปฏิรูปกันให้หมดแต่การปฏิรูปเท่าที่ทำมา ของผู้ที่อ้างว่ารัฐประหารเพื่อปฏิรูปประเทศไทยกลับไม่ทำอะไรเลย ตัวชี้วัดนี่ นั่นคือคสช.นะครับ3 ป.นั่นแหละต้องโทษ3คนนั่นแหละครับ
ทีนี้ตอนปี62เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ไป ไม่ยอมรับลุงตู่ทีนี้แฟนคลับลุงตู่สมัยโน้นเนี่ยจะกลับมาไหมดูแล้วเนี่ย
ถามว่าการที่คนยอมรับลุงตู่มากก็เพราะลุงตู่บอกว่าจะไปกำจัดระบอบทักษิณ เนื่องจากระบอบทักษิณทุจริต และ เนื่องจากระบอบทักษิณ บางคนที่อยู่ในระบอบนี้ต้องการล้มล้างสถาบัน มันก็ถูกกับความต้องการของพี่น้องประชาชนแต่ปรากฏว่า ลุงตู่มีมาตรา 44 อยู่ในมือใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการได้แต่ก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรให้เด็ดขาด หลังจากนั้นก็อยู่ในอำนาจ ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวอีก 4 ปี ก็ปรากฏว่าการทุจริตยิ่งมีมากขึ้นกว่าก่อนรัฐประหาร พอปี 62 ถึงปี 66 ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แค่ จะปฏิรูปประเทศไทย 5-6 ด้าน จัดตั้งคณะสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปและเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ปี 2560 ในมาตรา 258 ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ทำเรื่องเดียวนั่นคือปฏิรูปตำรวจด้วยการยกร่างพรบตำรวจปี 2565 และประกาศใช้ปรากฏว่า ตำรวจที่เป็นหน่วย งานที่พี่น้องประชาชนคาดหวังมาก เป็นกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ขั้นต้นน้ำปรากฏว่าออกมาแฉกันอุตลุด ก็แสดงว่ายังไม่ได้ ปฏิรูปเลย ดังนั้น การอ้างปฏิรูปของ ท่านประยุทธ์ กับคณะล้มเหลวในหลายๆเรื่อง ดังนั้นณวันนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนได้ถอดบทเรียน ว่าเอา ความคาดหวังไปไว้กับบุคคลเพียงคนเดียว มันไม่ได้ ต้อง คาดหวังเอากับองค์กรและ การบริหารองค์กรเป็นหลัก นั่นคือกลับไปสู่พรรคการเมืองที่จะต้องมีความยั่งยืนให้ได้เพราะฉะนั้นการที่บอกว่า พี่น้องประชาชนยังคาดหวังลุงตู่แต่ปรากฏว่ายุคลุงตู่เป็นยุคที่เอาทักษิณกลับมา แล้วก็ดำเนินการ ขอพระราชทานอภัยโทษด้วยการลงนาม เพื่อสนอง พระบรมราชโองการ แล้วคนที่เอาทักษิณกลับไปก็ปรากฏว่าคณะของชาญชัยกับคณะของสวต่างหากที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและยื่นเป็นครั้งที่3ถึงหยิบยกเรื่องนี้ ขึ้นมาพิจารณา และในระหว่างพิจารณาก็ปรากฏว่า มวลมหาประชาชนในยุคนั้น ที่ผ่านมาสักปีหนึ่งหรือเกือบปีนะฮะไปกดดัน องค์กรที่ทำหน้าที่พิจารณาจนส่งผลให้ทักษิณกลับอยู่ในคุก1 ปี ไม่ใช่ฝีมือของลุงตู่นะครับ เป็นฝีมือของประชาชนล้วนๆเพราะฉะนั้นเลือกเสียทีที่จะเอาประเทศชาตินี้ไปฝากไว้กับคนเพียงคนเดียว เพราะคนก็มีโอกาส ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการทำงานและหรือแก่ลง กระบวนการทำงานก็ต้องหย่อนยาน บริบทของคนรอบข้าง ของลุงตู่เนี่ยให้ผมเอ็กซเรย์ไหม ว่าทุจริตกี่คน ที่ลุงตู่ตั้งขึ้นมานะครับไว้เวทีหมอแล้วผมจะเล่าให้ฟัง
ไอ้คนเดี๋ยวคนชอบแล้วนี่มันก็แยกออกตัวจากลำบากนะต้องทำยังไง ให้คนได้เข้าใจจุดนี้
ก็ ไม่มีใครที่จะแยกขาวกับดำออกหรือไม่ออกต้องแยกออก ถูกหรือผิดมีคนแยกออก ยกเว้นคนที่ดันทุลังก็ปล่อยเข้าไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช่ว่าลุงตู่จะไม่มีบุญคุณกับประเทศชาตินี้ใช่เลยก็มีแต่เราคาดหวังสูงกว่านั้นครับ พวกผม ออกมาเดินขบวนตั้งแต่31 ตุลาคม 2556 จนถึงวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 204 วัน มวลมหาประชาชนตายไป 25 คน บาดเจ็บ 800 เกิดหญิงไม่เกิดเด็กกำพร้า จำนวนหลายคน ถามกลับไปว่าวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อขจัดระบอบทักษิณ ในระหว่างที่เราเดินอยู่นั้น ชุมนุมกันอยู่นั้นประชาชนมาร่วมกันเป็นล้านล้านคนปรากฏว่า3 ป.บอกว่าไม่ได้ ถ้าปล่อยอย่างนี้มวลมหาประชาชนจะตายเพิ่มอีกอย่ากันนั้นเลยเราทำรัฐประหารซะเถอะเพราะเราก็มีวัตถุประสงค์ต้องการปฏิรูปประเทศขจัดการทุจริตเหมือนกับพี่น้องมวลมหาประชาชนและกปปส.แต่เขาไม่ได้ใช้นกหวีดเขาไม่ใช้รองเท้าผ้าใบใจถึงเขาใช้รถถังเขาใช้กองกำลังพลของทหาร นั่นคือวัตถุประสงค์เดียวกันแต่วิธีการมันต่างกัน วัตถุประสงค์เดียวกันวิธีการต่างกันแต่ปรากฏว่า หลังจากรัฐประหารเสร็จ วัตถุประสงค์นั้นเขาก็ ละลายหายไปในระดับหนึ่ง การขจัดการทุจริตการคอร์รัปชัน ทุจริตมากกว่าเดิม การเล่นพรรคเล่นพวกมากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่า คนที่รักลุงตู่ก็รักกันไปแต่ต้องแยกแยะให้ออก รักในส่วนที่ท่านทำความดีแล้วก็เปลี่ยน ตัวคนที่จะถูกรักหรือองค์กรที่จะถูกรักที่จะมอบความไว้วางใจให้กับคนที่จะเข้ามารับหน้าที่ใหม่ โอเคท่านไปอยู่ในจุดที่อยู่สูงไปแล้วเราวิจารณ์ไม่ได้แต่ผมก็ขออนุญาต พูดตามเนื้อผ้าเพื่อถอดบทเรียนให้กับพี่น้องประชาชนโดยสรุป วัตถุประสงค์ของรัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม 57 กับการเดินกระบวนของมวลมหาประชาชนวัตถุประสงค์เดียวกัน แต่ผลสัมฤทธิ์ขั้นสุดท้ายเมื่อท่านปล่อย มือออกจากอำนาจ ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ท่านตั้งใจจะทำสำเร็จได้นิดเดียว ไม่มาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กันต่อ
คุณอภิสิทธิ์สามารถ ขึ้นมาเป็นผู้นำที่เขาเรียกว่าสายอนุรักษ์นิยม ได้แค่ไหนฮะ
อย่าเรียกว่าสายอนุรักษ์นิยม
เพราะเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
พรรคประชาธิปัตย์อันนี้คือการบูลลี่
ครับ
จาก FC ฝ่ายตรงข้าม คำว่าอนุรักษ์นิยมคือคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ประชาธิปัตย์มันทันสมัยนะครับเช่น จะทำการเมืองให้สุจริต ทำการเมืองให้บริสุทธิ์จะกระจายอำนาจ จะแทรกแซงการ บริหารจัดการในเชิงธุรกิจที่นายทุนเอารัดเอาเปรียบด้วยการให้รัฐเข้าไปแทรกแซง หรือการป้องกันประเทศ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ทันสมัยครับไม่อนุรักษ์แต่ถ้าเรียกว่า
อนุรักษ์หมายถึงว่าโยงเข้าไปถึงสถาบันอะไรเงี้ยที่เขาฝั่งอนุรักษ์คือฝั่ง เอาสนับสนุนสถาบัน
เอาว่าจงรักภักดีอย่าใช้คำว่า อนุรักษ์ เราจงรักภักดีครับเขียนไว้เลย
นั้นควรจะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนี้
จำกัดความอย่างนี้
ไม่ใช่กลุ่มคนที่ต้องการล้มล้างสถาบัน
ครับ
ผมคิดว่า สามารถเป็นได้และเคยเป็นมาแล้ว ในระหว่างที่เป็นได้ต่อสู้กับคนทำผิดกฎหมาย ตั้งแต่ ปลายปี51ปี52เช่นเหตุการณ์เกิดที่ดินแดง ปี53เหตุการณ์เกิดที่ สี่แยกราชประสงค์ จนกระทั่งคนเหล่านั้นก็ต้องยอมถอยออกไป และก็หลังจากนั้นยังมีอำนาจที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่อีกร่วมปีก็ ยุบสภา ผมคิดว่าคนอย่างอภิสิทธิ์เป็นคนที่ไว้วางใจได้ และน่าจะ นำพาประเทศชาติได้ไปในระดับหนึ่ง
คุณถาวรบทบาทตอนนี้กับประชาธิปัตย์เป็นยังไงบ้างฮะ
ผมยังไม่ได้เป็นสมาชิก
เข้าไปช่วย
ผมยังเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติ และ คิดว่า เมื่อ มีการนิรโทษกรรมเสร็จ ผมก็คงจะกลับไป อยู่พรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิม ตั้งใจนะตั้งใจไว้
ตอนนี้ก็ยังรอ
ตอนนี้ก็รอการนิรโทษกรรมหรือไม่ก็ถ้าไม่นิรโทษกรรมก็คดีอยู่ในชั้นศาลฎีกาถ้าผมชนะคดี
กฎหมายเสร็จ
ไม่มีปัญหาด้านคุณสมบัติของการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเข้าไป
ตอนนี้ได้คุยกับบรรดาแกนนำคุณอภิสิทธิ์หรือใครต่อใครในพรรคไหมบ้าง
ก็หลังจากผมออกมาเชียร์อภิสิทธิ์ออกหน้าออกตาคนแรกๆ
ครับ
ก็หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่พี่จะเข้าไป บอกว่าเดี๋ยวก่อนขอให้มีคุณสมบัติครบซะก่อน
ก็มองว่า จะกลับมาอาจจะไม่ถึงกระแสสมัย fever สมัยก่อนนะ20บวก50บวกนี่จะอยู่ตรงไหนยังไงฮะ
ผมคิดว่าสัก20บวกลบก็โอเคแล้ว รอบที่จะถึงในปี69เนี่ยนะก็โอเคแล้ว แต่ที่สำคัญก็คือ ถ้าได้มีโอกาสนั่งในสภาสัก20กว่าคนก็สามารถที่จะเสนอกฎหมายเองได้ นะครับและก็สามารถที่จะทำหน้าที่ได้เต็มที่ ขออย่างเดียวว่าให้ได้นักการเมืองที่มีคุณภาพเข้าไป นักการเมืองไปแค่ยกมือ แม้ว่าเชิงปริมาณมากก็ไม่เกิดประโยชน์
แล้วทีนี้ พีรพันธ์ก็ไม่น้อยใจแต่ว่าอยู่พรรคโน้นแล้วมาเชียร์อีกพรรคหนึ่ง
ผมคิดว่า ต้องทำความเข้าใจกัน ทีนี้การที่ผมยังไม่ลาออกตอนนี้เพราะเหตุว่าหนึ่งสิ่งที่พีรพันธ์เคยคุยกับผมก่อนที่ผมจะไปเป็นสมาชิกพรรค ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเป็นผู้จัดการทีมให้พีรพันธ์สมัครหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์แข่งกับท่านจุรินทร์ พอท่านแพ้ท่านก็อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ระยะหนึ่งท่านก็ออกไป และเมื่อผมหลุดจาก ตำแหน่งสส หลุดจากตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วยคมนาคม ในปี 64 ผมก็ไปช่วยหมอวรงค์อยู่ระยะหนึ่งซึ่งเป็นน้องที่ผมเคยหนุนให้ลงเลือกตั้งหัวหน้าพรรคแข่งกับท่านอภิสิทธิ์เหมือนกัน หลังจากนั้นก็ คุยกับ หมอวรงค์หมอวรงค์บอกว่าจะเอาพรรคการเมืองไปทำในแนวต่อสู้ตรวจสอบ เน้นไปในทางนั้น เรื่องอำนาจรัฐไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขา ต้องการ ผมก็บอกนั้น การแก้ไขปัญหาของประเทศชาตินอกเหนือจากตรวจสอบแล้วต้องมีอำนาจรัฐด้วยผมก็ขอลาออก แล้วก็ มาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติตามคำเชิญของท่านหัวหน้าพีรพันธ์และเลขาขิงและวิทยาแก้วภราดัย รวมทั้งเจือราชสีห์ ก็มาอยู่แล้ว พรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ดำเนินการให้เกิดประโยชน์กับการปรองดองหรือสร้างเสริมสังคมสันติสุขด้วยการเสนอพรบ ที่เรียกว่านิรโทษกรรมนั่นแหละครับ ก็เป็นผลงาน ที่เป็นการทำงานของหัวหน้าพีรพันธ์กับพรรคและสสของพรรค ผมก็คิดว่าดื่มน้ำแล้วต้องนึกถึงต้นลำธารเมื่อกฎหมายฉบับนี้ผ่านประกาศใช้ผมก็จะไปขอบคุณท่าน แล้วหลังจากนั้นผมก็บอกว่าผมจะลาออกอยู่พรรคเดิมนะฮะผมคิดว่าท่านเป็นคนใจกว้างเหมือนกันนะและเข้าใจ ท่านก็คงจะโอเคอะ เพราะฉะนั้น คำว่าน้อยใจของนักการเมืองไม่มี มีแต่ว่าเข้าใจกัน นั่นคือท่านก็ต้องเข้าใจผมผมก็ต้องเข้าใจท่าน